เจริญพรญาติโยมทุกท่านเนาะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องสติปัฏฐาน4แบบย่อเนาะ แบบย่อแบบกระชับแบบเข้าใจแบบภาษาบ้านๆเลยเนาะ บางคนฟังคลิปยาวแล้วอาจจะไม่เข้าใจเนาะจะเอาสั้นๆเนาะ สติปัฏฐาน4มีอะไร มี กายเวทนาจิตธรรมเนาะ กายเวทนาจิตธรรมนี่จะใช้ตัวรู้เนาะ รู้หรือว่าธาตุรู้นี่ตั้งตัวรู้ขึ้นมาก็ได้คุยไปแล้วเนาะที่คลิปที่แล้วเนาะรู้อะไรรู้กาย รู้กายรู้ใจ นั่นนี่รู้จิตอะรู้ใจรู้เวทนาเนาะ พอรู้สามตัวนี้มันจะเกิดธรรมอัตโนมัตินะ พอเกิดธรรมแล้วเนี่ย ธรรมมันก็เกิดปัญญาปัญญามันก็เกิดสตินะ มันจะเป็นอัตโนมัติเลยสติก็คือสติปัฏฐานสี่นี่แหละสติปัฏฐานสี่เนาะมันก็อยู่ในสัมมาสตินี่แหละเนาะมรรคมีองค์8เนาะ เอาเรื่องกายก่อน กายนี่ พิจารณากายเป็นธาตุทั้งสี่เนาะมันมีกายนอกกับกายในนะกายนี่ถ้ากายในก็คือกายพิจารณาจากเป็นธาตุทั้งสี่เนาะได้สอนไปแล้วเนาะการพิจารณาธาตุทั้งสี่ของร่างกายเนาะ มันจะมีกายนอก กายนอกอะไรเย็นร้อนอ่อนแข็งที่มากระทบกายเนาะ พอเย็นร้อนอ่อนแข็งมากระทบกายปุ๊บมันจะเข้ามาปุ๊บ มันจะเป็นเวทนานะทีนี้ กายเวทนานี่เวทนาเกิดขึ้นแล้วไหมพอเวทนาปุ๊บมันจะส่งไป ทุก สุขหรือเฉยเนี่ยมันจะส่งไปจิตแล้วนะ อันนี้จิตแล้วเกิดขึ้นแล้วเนี่ย กายเวทนาจิตเนี่ยเนาะจิตเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ส่วนธรรมนะมันจะออโต้ เรื่องของจิตเนี่ยปุ๊บ เวทนา ทางกายเข้ามาเย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบมาปุ๊บ ส่งเข้ามานี่มันเป็นเรื่องของจิตแล้วเนาะ จิตแรกๆก็มันพิจารณาได้อยู่หรอกกายอ่ะกายใครก็พิจารณาได้ละกายดินน้ำลมไฟเนี่ยแต่กายนอกนี่พิจารณายากนะ พิจารณาทุกข์สุข เฉยเนี่ย มันจะยากเนาะแรกๆมันก็จะทุกข์อย่างเดียวแหละเข้ามาก็ทุกข์อ่ะเรื่องอื่นเหมือนกันเรื่องของจิตใจอื่นเหมือนกันที่เรื่องราวต่างๆที่มันเศร้าโศกเนาะที่เก็บมาจากทั้งชีวิตแหละมันจะเข้ามานี่มันจะรู้อยู่ ตัวนี้จะรู้อยู่รู้คืออะไรรู้แล้วทุกข์ เวทนาเย็นร้อนอ่อนแข็งมากันเข้ามาก็ทุกข์ เข้ามาปุ๊บทุกข์ปั๊บเจ็บปั๊บแหละทีนี้พอปฏิบัติไปสักพักเนาะ เวทนาตัวนี้มันเย็นร้อนอ่อนแข็งนี่มัน จะเข้ามาแล้วมันจะไม่ทุกข์มันจะเฉย มันจะเฉยเวทนาเย็นร้อนอ่อนแข็งนี่มันจะพิจารณาได้เนาะ มันจะเจ็บปุ๊บโอ้ใจมันไม่เจ็บไง เหมือนความหิวเนี่ย กายมันหิวแต่ใจมันไม่หิวอ๋อหิวมันเจ็บตัวแรงอย่างเงี้ยมันก็ตัดได้เนาะเวทนาทางใจแต่เวทนา ที่ว่าเป็นทางจิตที่เก็บไว้ดึงมาจากสัญญาเก่านี่มันจะ ดูยากนะ ทุกข์สุขเศร้านี่จะดูยากเลย ถ้าไม่มีสัมมาสติจริงๆนี่ดูไม่ได้เลย พอแรกๆมันดูไม่ได้มันก็ทุกข์อย่างเดียวเนาะ ไปมามันก็หายทุกข์เลยทีนี้ ต่อมาคือมันหายทุกข์นะ มันจะมีแค่สุข แรกๆ ทุกข์หายมันจะมีแค่สุข ไปมานี่สุขหายนะทีนี้ สุขหายกลายเป็นเฉยนะทีนี้ พอเฉยเท่านั้นแหละเกิดปัญญา เกิดปัญญาเกิดสติมาเลยล่ะ อัตโนมัติเลย ก็ประมาณนี้เนาะขบวนการเนาะสาธุจ้ะ